สวัสดีครับ ผมพัดวง MEAN นะครับ ผมเป็นมือกีตาร์ของวงแล้วก็นักแต่งเพลงของวง MEAN ครับผมกราบสวัสดีครับ ก็จริงๆต้องขอบคุณทุกคนก่อนนะครับที่ให้การตอบรับแบบว่ารุ่นแรกนะครับเป็นอย่างดีครับตัวสีฟ้าตรงนี้นะครับผมโซเอาไปตั้งแต่แบบช่วงแรกๆที่เปิดเลยครับแล้วก็มีการคุยกันกับ Gusta ครับว่าอยากผลิตกันอีกล็อตอะไรเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าไหนๆจะผลิตอีกล็อตหนึ่งแล้วเพิ่มความพิเศษแบบเป็นสีใหม่ไปเลยดีกว่า ตอนแรกไอเดียของอันเนี้ยคือเราชอบสีฟ้าสีแบบตอนตอนแรกเหมือนตั้งชื่อมันว่าแบบ Ocean Series อะไรอย่างเงี้ยนะคือเหมือนแบบเป็นสีฟ้าที่มันมีความแบบน้ำทะเลประกายประกายหน่อยอะไรเงี้ยแล้วก็พอมาตัวเนี้ยเรารู้สึกว่าอยากจะให้มันเป็นเหมือนแบบ ท้องฟ้าก้อนเมฆกับสายน้ำอะไรกันนะ อันนี้คือแบบว่าฟุ้งๆนะ แต่ว่าในในถ้าเอาเรื่องฟังก์ชันการใช้งานครับคือเรารู้สึกว่าผมออกไปเล่นหลายที่ แล้วก็มันจะมีงานบางงานเนี่ยที่เขาจะมีธีมสีที่มันค่อนข้างเฉพาะเจาะจง ว่าแบบห้ามสีนี้หรือว่าแนะนำว่าเป็นสีนี้ดีกว่า หรือว่าอะไรเงี้ยเช่นงาน festival เจ้านี้เป็นสปอนเซอร์ งานอีเวนท์ที่มีสินค้าแบรนด์นี้เป็นสปอนเซอร์เขาก็อยากจะให้แต่งตัวหรือว่าใช้อะไรที่มันค่อนข้างเป็นสีนั้นอะไรอย่างนั้นนะแล้วเราผมก็คิดมานานแล้วว่าเออสีฟ้าเนี่ยมันก็บางทีอาจจะไปไม่ได้ทุกงานใช่ไหมหรือบางทีเราไปเล่นงานแต่งหรือไปเล่นอะไรเงี้ยเขาอยากมีสีแบบขาวครีมสีอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่างั้นทำสักสีหนึ่งที่มันเล่นได้ทุกงาน บนโลกนี้ไม่ว่าสปอนเซอร์จะเป็นใครไม่ว่าธีมงานจะเป็นสีอะไร เราจะแต่งชุดอะไรอะไรเงี้ยก็เป็นความตั้งใจแรกแบบรู้สึกว่าเออกีตาร์สีขาวก็เป็นอะไรที่เราชอบอยู่แล้วเราเล่นกีตาร์สีขาวมาหลายตัว ตอนที่เราทัวร์กับ MEAN ด้วยแล้วก็ก่อนหน้านั้นด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็นักกีตาร์หลาย ๆ คนที่เราชอบก็ก็เล่นแบบกีตาร์สีขาวอย่างเงี้ยใช่ไหมแบบจิมมี่เฮนดริกอีริกแคลปตันจอห์นเมเยอร์อะไรเงี้ยเขาก็มีแบบสีขาวอยู่ใน line up signature หรือว่าของเขาอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเอองั้นถ้ามีโอกาสทำเราเอาสีขาวแล้วกัน นอกจากที่มันจะสวยด้วยมันดูแบบเรียบหรูดูสวยดู clean ดูมินิมอลเงี้ยมันก็อยู่ได้กับงานทุกธีมทุกสี แล้วก็นอกจากเรื่องสีเรื่องหน้าตาแล้ว ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญนะครับก็มีเรื่องน้ำหนักครับที่สำคัญมากล็อตแรกเนี่ยกับล็อตนี้เนี่ยล็อตที่สองเนี่ยจะมีการ chamber ข้างในมานะครับเพื่อให้น้ำหนักมันเบาขึ้นนะครับมันก็จะ สบายไหล่ขึ้นนะครับแล้วก็เวลาที่เราเล่นนานๆเนาะบางทียืนเล่นชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงครึ่งหรือว่าแบบต่อให้นั่งเล่นเองก็ตามที่เราวางมันบนตักอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าสุขภาพไหล่ของทุกคนนะก็เป็นเรื่องสำคัญอะไรเงี้ยก็อยากจะให้มันได้กีตาร์ที่เบาลงนะครับผมก็มาลองยกมาลองถือลองสะพายกันได้ครับผมมันก็พอ chamber แล้วมันก็หายไปอยู่เยอะเหมือนกันครับผม จริงๆแล้วสเปคเหมือนเดิมครับเพราะว่าเราก็รู้สึกว่าเราชอบตั้งแต่ตัวแรกอยู่แล้วแล้วก็ความตั้งใจเดิมยังคงอยู่ในการดีไซน์กีตาร์ตัวนี้ก็คือผมรู้สึกว่าผมอยากให้มันเป็นกีตาร์ที่เล่นได้ทุกแนวเล่นได้ทุกงานแล้วก็รู้สึกก็อยากอยากให้คนที่ซื้อไปรู้สึกว่าเฮ้ยมันคุ้มจังเพราะมันมีเสียงเต็มไปหมดเลยที่เราสามารถผสมได้เราสามารถมีเสียง Tele มีเสียงแบบผสมที่เป็นเหมือน Strat เออแล้วก็เล่นปิกอัพตัวกลางก็ได้หรือว่าจะเป็นมีดึงขึ้นมาเป็นเหมือนเอ่อ neck กับ bridge ที่เป็นเหมือนเสียง Tele เลยอย่างเงี้ยมันก็เหมือนมีกีตาร์สองตัวอยู่ในการซื้อครั้งเดียวอะไรเงี้ยนะเราก็รู้สึกว่าอยากให้มันค่อนข้างคุ้มค่าแล้วก็เราอยากให้ทุกคนที่แบบมีโอกาสได้ลองหรือได้เล่นมันอย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้ต้องชอบผลงานที่ผมทำก็ได้อาจจะไม่ได้ต้องชอบเพลงวง MEAN ไม่ต้องชอบงานที่ผมอัดหรือว่างานที่ผม produce เลยก็ได้แต่ว่าคุณยังสามารถที่จะจับตัวนี้ขึ้นมาได้แล้วก็รู้สึกว่ามันแบบมันเล่นแล้วมันสนุกดีนะมันมีอะไรให้เราค้นหาเต็มไปหมดเลยในในการเล่นตัวนี้อะไรเงี้ยก็ยังคงความตั้งใจเดิมแค่เหมือนเปลี่ยนสีให้อาจจะดูแบบว่าเรียบหรูมินิมอลขึ้นอีกหน่อยประมาณนั้นครับผม ก็สำหรับที่เอามาใช้กับ MEAN ก็ถือว่าตอบ pain point แรกเพราะว่าสมัยก่อนอ่ะผมจะสลับกีตาร์แบบว่า Strat Tele Strat Tele ระหว่างโชว์บ่อยหรือบางทีก็แบบฝืนๆเอาไปเล่นตัวเดียวจนจบโชว์อะไรเงี้ยแต่เรารู้สึกว่ามันมีเสียงหลายๆอย่างที่มันเหมือน Strat จะทำเหมือน Tele ไม่ได้หรือ Tele จะทำเหมือน Strat ไม่ได้อะไรเงี้ยเราก็มีความตั้งใจว่าเราอยากให้มันใช้กีตาร์ตัวเดียวยืนตั้งแต่ต้นจนจบโชว์ได้เลยอะไรเงี้ยซึ่งก็ก็ตอบโจทย์ครับในการใช้งานแล้วก็พอเรามีกีตาร์ที่มันแบบพร้อมลุยกับเราหน่อยเนาะเราก็แบบเอาไปลุยที่ไหนก็ได้ตัวนี้ก็ไปผ่านสงกรานต์กันมาแล้วอะไรเงี้ยฝนตกฉ่ำคนฉีดน้ำอะไรเงี้ยก็ก็ยังอยู่รอดมาได้อะไรอย่างเงี้ยนะเราก็รู้สึกว่ามันก็น่าจะอยู่กันไปอีกยาวครับผม ครับผมก็สำหรับใครที่อาจจะพลาดล็อตแรกไปนะครับหรือว่าใครที่ มีล็อตแรกแล้วแล้วอยากจะแบบว่าลองเปลี่ยนสีมันอีกสักหน่อยนะครับผมหรือว่าใครที่ยังไม่เคยรู้จักเลยก็ตามนะครับ Gusta Signature ของผมนะครับอยากให้อย่างน้อยๆนะครับได้ผ่านมือมาลองดูนะครับหวังว่าผมกับทีมเนี่ยตั้งใจจะทำให้มันเป็นกีตาร์ที่คุ้มค่าที่สุดในราคาที่ย่อมเยาที่สุดเท่าที่มันจะเป็นไปได้กับกระบวนการผลิตแล้วก็อยากให้ทุกคนได้เอามันไปสนุกด้วยครับเอามันไปสร้างบันทึกหรือว่าบทเพลงอะไรของของคุณเองเท่าที่ความทรงจำหรือว่าดนตรีร่วมกันมันจะพาไปนะแล้วก็หวังว่าถ้ามีโอกาสได้เจอกันนะครับเล่นแล้วรู้สึกยังไงแบบว่าชอบไม่ชอบอะไรเงี้ยก็มา feedback มาคุยกันมาคอมเมนต์มาทักทายเอามาให้เซ็นหรืออะไรก็ได้หมดเลยอยากจะฝากว่าผมว่ามันคุ้มมากๆนะสำหรับคนที่โตมาใน ยุคที่กีตาร์ราคาเท่านี้จูนยังไม่ตรงเลยหมายถึงว่ามันเล่นยากมากแล้วก็เล่นแล้วก็เจ็บนิ้วแล้วก็ทำให้เรารู้สึกเหมือนไม่อยากเล่นกีตาร์อะไรเงี้ยผมก็ตั้งใจเป็นอย่างยิ่งว่าอยากให้กีตาร์รุ่นนี้นะเป็นกีตาร์ที่เหมือนเข้าถึงง่ายแล้วก็ให้ประสบการณ์ที่ดีกับคุณในการเอาไปเล่นว่าแบบเฮ้ยมันเล่นแล้วมันโอเคนะแบบแม้ว่าจะเป็นเอ่อคนที่เพิ่งหัดเล่นหรือว่าคนที่เล่นเป็นโปรแล้วหรือว่าเล่นเป็นงานอดิเรกก็ตามอย่างเงี้ยก็เชื่อว่าจะอย่างน้อยๆเนี่ยสามารถ enjoy มันได้ก็อยากให้ได้ลองสักครั้งหนึ่งครับผมแล้วชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์กันมาครับผม ครับผมก็ตอนนี้ผลงานกับวง MEAN ก็ยังออกอยู่เรื่อยๆนะครับผมล่าสุดมีเพลงชื่อให้สมกับที่ฉันเสียใจนะครับปล่อยกับน้องสลันนะครับแรปเปอร์แล้วก็กำลังจะมีอีกเรื่อยๆตอนนี้น่าจะปีนี้มีความตั้งใจแบบปล่อยหลายเพลงเหมือนกันก็ยังทำกันอยู่แบบว่าประมาณหนึ่งที่รับรู้ตอนนี้จะมีเดี๋ยวมี feat กับน้องเบนซ์ข้าวขวัญนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมี project พิเศษที่ feat กับวง ZEAL ด้วยอีกเพลงหนึ่งครับผมแล้วก็มีระหว่างทางเต็มไปหมดไม่ต้องกลัวครับวง MEAN ก็ยังคงแบบสู้อยู่ดิ้นรนกันอยู่ประมาณหนึ่งแล้วก็ส่วนของมาทีมมามิวสิกทีมที่ทำก็จะมีรายการเพลงมานะครับที่แบบชวนหลายๆคนมาร่วมร้องเพลงกันนะครับอย่างมีเพลงถ้าตลอดกาลมีจริงมีเพลงคุมเกมตรงกับใจอะไรเงี้ยที่อาจจะผ่านๆตากันบ้างก็ยังคงทำอยู่ครับแล้วก็จะมีแบบแขกรับเชิญใหม่ๆมาอีกเรื่อยๆนะครับผมก็ตอนนี้ถ้าจะได้ดูกันแล้วน่าจะมีคุณดาวโอเกะนะครับแฟนคุณแกงส้มที่ที่มาทำเพลงกันเพลงคุณดาวเพราะมากคุณดาวร้องเพราะมากก็มาติดตามกันได้ครับผมก็ทั้งมีนแล้วก็ทั้งมาฝากไว้ด้วยครับผม
Music Arms.